สวัสดีครับ กินเที่ยวพาไปเฮงวันนี้พ่อลูกเล่งหงจะพาไปหาความเฮงให้กับทุกท่านกับที่นี่เลยครับ วัดโบสถ์ปทุมธานี หรือที่เรารู้จักกันในชื่อวัดโบสถ์หลวงปู่เทียน บอกเลยว่าถ้าเฮียซ้งแนะนำรับประกันถึงความเฮงแน่นอนจ้า และวันนี้ครับกินเที่ยวพาไปเฮงครับเราพ่อลูกเล่งหงอยู่หน้ามณฑปของหลวงปู่เทียนนะครับถ้ามาที่วัดโบสถ์หลวงปู่เทียนแล้วก็ที่แรกที่คุณต้องมากราบสักการะคือที่นี่เลยครับและวันนี้ครับเราได้รับเกียรติจากพระครูอิฐนะครับ สวัสดีครับผม
อ่าเจริญ
นมัสการครับ
พระครูอิฐครับนมัสการครับ
พรอ่าเจริญพร
ท่านพระครูครับถามนิดหนึ่งว่าด้านบนเนี่ยนะครับจะเป็นรูปปั้นองค์เหมือนของท่านเลยและเห็นว่าท่านหลวงปู่เทียนเนี่ยนั่งเป็นแบบให้ปั้นเลย
อ่าองค์เมืองของท่าน นั่งเป็นแบบคือนั่งนิ่งเลยนะนั่งเป็นวัน
โอ
อืม้
เพื่อที่ท่านต้องนิ่งนะ ถ้าไม่นิ่งไม่ได้เพราะนั้นท่านต้องมีสมาธิดีมาก
อืม ที่มาที่ไปแล้วก็ประวัติของท่านหลวงปู่เทียนทำไมท่านถึงเป็นเกจิอาจารย์ที่ดังมากๆของจังหวัดปทุมธานีครับผม
วัดโบสถ์หลวงปู่เทียนเป็นวัดอันดับหนึ่งแล้วก็เป็นพระเถระที่ มีความ ศักดิ์สิทธิ์หรือว่าคนนับถือเป็นอันดับหนึ่งของปทุมธานีใครมากราบมาไหว้มาขอพรเนี่ย
ครับ
คือไม่ให้ไม่ให้ตายก็คือไม่ตาย
อื
นะก็คือพอท่านมีเมตเรื่องแคล้วคลาดเรื่องปลอดภัย
มคือเรื่องแคล้วคลาด อืม
ครับ
ครับ
ความศักดิ์สิทธิ์ที่สองก็คือด้านความเมตตาบางคนล้มละลายมา
อืม
ครับ
มากราบขอพรคือให้ช่วยให้ฟื้นคือฟื้น
ครับ
จากไม่มีงานก็จะทำให้มีงานจากล้มเหลวก็จะฟื้นขึ้นมาได้แต่สิ่งหนึ่งที่หลวงปู่ท่านจะ
อืม
คือจะตรงข้าม มีอยู่เรื่องเดียว คือเรื่องการเกณฑ์ทหาร
อืม
อืม
บางคนมามาบอกไม่อยากให้ลูกเป็นทหารมาขอพรหลวงปู่เทียนเป็นทุกคน อันนี้เรื่องเดียว
<laughs> ท่านอยากให้ไปรับราชการทหาร
น่าจะเป็นอย่างนั้น
ฉะนั้นก็คือใครถ้าเกี่ยวกับเรื่องเข้าทหารก็อย่ามาขอที่นี่
ไม่ต้องขอถ้าใครบอกไม่อยากเป็นทหารเป็นทุกคนถ้ามาว่าหลวงปู่เทียน
ไม่ <laughs> พระครูครับถ้าสมมติว่าเราจะมากราบไหว้หลวงปู่เทียนอย่างเช่นรุ่นนิกเนี่ยเป็นรุ่นใหม่แล้วอาจจะแบบไม่รู้
อ่า
วัยรุ่นน่ะ
เรื่องของประวัติอะไรอย่างเงี้ยอยากจะรู้วิธีการที่กราบไหว้อย่างถูกต้อง
อ่า
ให้เฮงเฮงนะ
สักการะที่ถูกต้องใช่จะได้เฮงจะได้ปังไปเลยครับ
ก็คือหนึ่งต้องมีศรัทธาก่อนคือต้องเชื่อ
อืม ครับ
ต้องตั้งใจคือตั้งใจว่าเราเนี่ยเคารพ
ครับ ครับ
มีความเคารพมีความศรัทธานะจะมาไหว้หลวงปู่แล้วก็
ครับ
ก็มาได้เลยก็มา
อื
ครับ
กราบมาไหว้ได้เลย
ม
อื
นะให้ตั้งใจมาก่อน
ม อ่าฮะ
ว่าเรามาหาหลวงปู่นะ
ครับผม
ต้องอ่อนน้อมถ่อมตนลูก
อ่าฮะ
อ่า
อื
อ๋อ
น้อมตน
ถ้าอย่างนั้น
ม
ผ่านสำเร็จ
เดี๋ยวเราเข้าไปกราบสักการะด้านบน
ด้านไหน
ดีดี
เลยไหมฮะ
ได้
ดีดี
ได้
ครับผม
อ่า
ครับไปครับ
ขอบคุณนะครับ
เจริญพรอ่าเจริญพรนะ
ครับ
พระครูบวรธรรมกิจหรือหลวงปู่เทียนบุพธรรมโมอดีตเจ้าอาวาสวัดโบสถ์อำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีเกิดเมื่อวันพฤหัสที่สองพฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยสิบเก้า อายุ สิบเอ็ด ปีเริ่มศึกษาอักขระสมัยเบื้องต้นกับพระอธิการวัดชัยสิทธาวาสและย้ายมาอยู่วัดโบสถ์จังหวัดปทุมธานีเพื่อเรียนหนังสือไทยและภาษามอญจนอ่านออกเขียนได้กับพระอาจารย์นวลอายุ สิบสี่ เข้ามาศึกษาในกรุงเทพที่โรงเรียนวัดมหาพฤฒารามและเข้ารับราชการเป็นมหาดเล็กได้หนึ่งปีและรับราชการเป็นเสมียนอยู่ที่อธิบดีศาลอุทธรณ์หนึ่งปีจนอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีท่านจึงลาออกจากราชการและเดินทางกลับบ้านที่จังหวัดปทุมธานีเพื่ออุปสมบทเป็นพระภิกษุเมื่อวันพฤหัสที่ สี่ มีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า โดยมีท่านเจ้าคุณพระรามันมหาเถระเจ้าคณะจังหวัดปทุมธานีในขณะนั้นเป็นพระอุปัชฌาย์ให้ได้รับฉายาว่าบุพธรรมโมต่อมาได้รับการแต่งตั้งเป็นพระอธิการวัดโบสถ์ปทุมธานีเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า วันจันทร์ที่ สิบแปด กรกฎาคม พศ สองพันห้าร้อยเก้า เวลาตีสอง หลวงปู่เทียนก็ได้มรณภาพลงด้วยอาการอันสงบรวมอายุท่านได้ถึง แปดสิบเก้า ปี แปด เดือน สิบสี่ วัน และท่านได้อยู่ในสมณเพศถึง เจ็ดสิบ พรรษา เมื่อตอนมีชีวิตอยู่ท่านได้สร้างเครื่องรางของขลังแจกจ่ายแก่ชาวบ้านในช่วงสงครามอินโดจีนทั้งเสื้อยันประเจียดตะกรุดจนมีอภินิหารเลื่องลือมีผู้นับถือมากมายปัจจุบันพระเครื่องของหลวงปู่เทียนเป็นที่นิยมในหมู่นักสะสมพระเครื่องและสามารถหาเช่าและบูชากันได้ที่วัดโบสถ์หลวงปู่เทียนนะครับ และวันนี้พ่อลูกเล่งหงกับช่วงกินเที่ยวพาไปเฮงได้พาทุกท่านมารู้จักความเฮงที่วัดโบสถ์หลวงปู่เทียนจังหวัดปทุมธานี